โอ้โห เรียกได้ว่าข่าว Blackpink ช่วงนี้นะครับเยอะมากๆเลย ก็ถือว่าช่วงนี้นะครับสนุกสนานดีลุ้นกันว่าแต่ละวันจะมีอะไร แต่ล่าสุดนะครับเหมือนจะมีภาพที่ลิซ่าไม่ได้ใส่วิกแล้ว ไปดูกันเลยครับ เมื่อกี้นะครับแอดมินเพิ่งมาอัปเดตเรื่อง Vogue ฮ่องกงของลิซ่า เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ดูแพงแล้วก็ดูเซ็กซี่มากๆแล้วแอดมินว่าแค่นั้นก็มากพอที่ทำให้บลิงตื่นได้แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับวันนี้ เรียกได้ว่าช่วงไหนที่เงียบก็เงียบๆนะครับวง Blackpink ช่วงไหนที่จะมาก็มาเต็มเลย ตอนนี้นะครับได้มีเหมือนภาพเบื้องหลังของรายการที่ Blackpink ไม่รู้นะครับว่าจะไปออกหรือ YG จะสร้างเอง แต่สำหรับแอดมินนะครับแอดมินคิดว่าตอนนี้ YG น่าจะสร้างรายการเองไปก่อน อันนี้นะครับแอดมินคิดว่าน่าจะอยู่ในโปรเจกต์ครบรอบ 5 ปีของ Blackpink และที่น่าตื่นตาไปกว่านั้นก็คือลิซ่าตอนนี้นะครับไม่ได้ใส่วิกแล้วบลิงเกาหลีที่เจอลิซ่าตอนนั้นไม่ได้โกหกแล้วนะครับลิซ่านั้นเธอได้เปลี่ยนสีผมจริงๆ สีผมของลิซ่าตอนนี้น่าจะเป็นผมสั้นสีบลอนด์ออกสีทองทองๆส้มๆนะครับตามรายงานบอกว่าตอนนี้พวกเธอไปถ่ายอยู่ที่เอเวอร์แลนด์เป็นสวนสนุกของคนเกาหลีนะครับซึ่งก็ได้ไปถ่ายทั้ง 4 คนเลยนะครับทั้ง Jennie จีซู Rosé ลิซ่าอ๋อเดี๋ยวหลายคนงงนะครับว่าตอนนี้ Rosé กับ Jennie อยู่ที่อเมริกาไม่ใช่เหรอ การถ่ายที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์นะครับมีข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว ซึ่งข่าว Jennie กับ Rosé ที่ไปอเมริกานะครับเพิ่งมาเมื่อวานเอง และการถ่ายทำครั้งนี้นะครับเหมือนจะทำกิจกรรมบางอย่างกัน ซึ่งน่าจะแบ่งทีมเป็น2ทีมนะครับทีม Jennie กับ Rosé แล้วก็ลิซ่ากับจีซูเพราะว่าลิซ่ากับจีซูนั้นเหมือนใส่ดอกไม้กันที่คอ ส่วน Jennie กับ Rosé นั้นใส่หูแพนด้าเป็นการแบ่งทีมแบบนี้อีกแล้วนะครับก็คือจับออนนี่ไลน์แยกกัน แล้วก็นำไปจับคู่กับมักเน่ไลน์ต่อ และภาพนี้นะครับไม่รู้ว่าให้แข่งเล่นเครื่องเล่นกันหรือเปล่า เพราะเป็นเหมือนกับพี่จีซูรออยู่ด้านล่างกับลิซ่านะครับแล้วก็มีคนเล่นเครื่องเล่นอยู่ ก็อาจจะเป็น Rosé กับ Jennie นั่นแหละ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะไปสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ก็ต้องเล่นเครื่องเล่นสิ แบบนี้นะครับน่าจะปลดล็อกได้อีกหนึ่งแล้วก็คือวาไรตี้ของ Blackpink ก็กลายเป็น The Movie ในโรงภาพยนตร์นะครับหนึ่งแล้วก็วาไรตี้ใหม่หนึ่งยังไม่มีงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเพลงเลยนะครับไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้ง 3 ไม่รู้ว่าช่วงนี้ YG เป็นอะไรนะครับส่งศิลปินในค่ายไปสวนสนุกกัน เพราะว่าในเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนวง Treasure ก็เพิ่งไปสวนสนุกมา แต่ก็ดีนะครับไม่ได้เห็นสาวๆในสวนสนุกมานานมากแล้ว ไม่ใช่แค่สวนสนุกนะครับวาไรตี้ก็หายไปนานมากๆเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ น่าจะพิสูจน์ได้แล้วว่าลิซ่านั้นใส่วิกมาตลอด และที่เห็นกันตอนนี้ก็น่าจะเป็นผมจริงของลิซ่า ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเธอจะไปแต่งเติมอะไรเพิ่มหรือเปล่าก่อนโซโล่ อาจจะทำสีนี้ไว้เติมสีอื่นก็ได้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ การเคลื่อนไหวของวง Blackpink นั้นมาไม่หยุดเลยสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวแล้วก็อัปเดตใหม่ๆของ Blackpink เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ